อาหารทุกจานเนี่ยเป็นอาหารที่พวกเราผ่านการคิดผ่านการพัฒนามา พวกวัตถุดิบต่างๆ เช่นพวกเครื่องแกง พวกซอส customize มา เพื่อที่จะให้ได้รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านเรา มันจะมีการชั่งตวงวัดในทุกๆขั้นตอน ครับ สวัสดีครับ ชื่อจุ้ยนะครับ เป็นคนชอบกิน ชอบทดลอง ชอบทำอาหาร แล้วก็ชอบอะไรใหม่ๆ เริ่มมาจากที่เราชอบกินก่อน บางอย่างก็คือทำกินเองบ้าง เคยทำกินเอง ปกติเนี่ยเวลาอยู่บ้านหรืออะไรเงี้ยครับ ก็จะมีการทดลองทำอาหารพวกนี้อยู่แล้ว แล้วการทดลองแบบค่อนข้างจะวิทยาศาสตร์ด้วยนิดนึง อย่างการทำพวกซอสพวกของหมักดองเนี่ยตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยเนี่ยตัวแปรต่างๆเนี่ยมันมีผลกับรสชาติของส่วนผสม 1 2 3 4 ยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับ เป็นการทดลองแบบ 2 ชุด 3 ชุด 4 ชุดไป เพราะว่าอาหารจริงๆมันเป็นทั้งศาสตร์และทั้งศิลป์นะครับ ข้าวหมูตุ๋น 24 ชั่วโมงกับไข่ออนเซ็นเนี่ยก็คือเราต้องคัดหมูนะครับ แล้วก็หั่นให้เท่ากันเกือบทุกชิ้น พอเอาไปตุ๋นแล้ว ก็ต้องดูอีกว่าน้ำระเหยไปเท่าไหร่ มันจะมีการชั่งตวงวัดในทุกๆขั้นตอน ข้าวไก่กรอบราดซอส borntodine นะครับ เราจะมีการเอาไก่ไปหมัก เอาไปซูวีนิดนึง ก็ค่อยเอาไปทอด จุดสำคัญที่สุดตรงเนี้ยมันคือเรื่องซอส ดังนั้นเนี่ยซอส มันมีส่วนผสมที่แบบทางร้านเนี่ยหมักขึ้นมาเอง อยู่ส่วนหนึ่ง นะครับ แล้วก็เอามาผัด กับพวกเครื่องปรุงเครื่องเทศต่างๆ แล้วก็เอามาราดกับไก่ ซึ่งบอกเลยว่า มันก็ลงตัวมาก เซตแกงเขียวหวานเนื้อเนี่ยจริงๆเราเริ่มจากการปั่นเครื่องแกงเองกะปิเราก็ใช้กะปิจากชุมพรใช้ส่วนผสมเครื่องแกงที่เป็นพื้นฐานของแกงเขียวหวาน แต่ว่าเราก็มีการเพิ่มเครื่องเทศบางอย่างเข้าไป ให้กลิ่นมันโดดเด่น แล้วก็ ให้มันเข้ากับเนื้อมากที่สุดนะครับ คือเซตแกงเขียวหวานเนื้อของที่เนี่ย ไม่เหมือนที่อื่น เพราะว่าเราใช้ข้าวญี่ปุ่นเราไม่ได้ใช้น้ำเปล่าหุงแต่เราใช้น้ำซุปดาชิหุงเพื่อให้ข้าวมันมีกลิ่นหอมของปลาโอแห้งขึ้นมา แล้วก็ใช้เนื้อสันนอกในการที่จะโปะข้าวอีกที ครับในส่วนขนมนะครับ ผมก็แนะนำว่ามันมีแคมบูเล่อยู่ ซึ่งจริงๆแคมบูเล่ของผมเนี่ย มันคือ ultimate crème brûlée มันเป็นแคมบูเล่ที่ออกไปทาง หนัก heavy กินแล้วเนื้อ ตักไปอ่ะคือรู้เลยว่าเนื้อแน่นมาก นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แน่นแบบแข็งเหมือนเป็น ไอติมหรืออะไรอย่างนั้นนะครับ มันแน่นในความที่เป็นครีมของมัน ก็จริงๆอาหารทุกจานเนี่ยเป็นอาหารที่พวกเราผ่านการคิดผ่านการพัฒนามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นพวกวัตถุดิบต่างๆเช่นพวกเครื่องแกงพวกซอสพวกนี้ครับก็เป็นสิ่งที่พวกเรา customize มาเพื่อที่จะให้ได้รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านเราร้าน borntodine นะครับสามารถสั่งซื้อผ่าน ช่องทาง Delivery ทางด้านล่างนี้นะครับ